ตำก้อยตำลาบแกคิดเองที่เดียวในโลกเลยคือตำก้อยพี่น้อง
ครับเดี๋ยว
คนเชียงคานเขาไม่กินลาบไม่กินก้อยแล้วก็ไม่นิยมกินเนื้อเลย เอ๊ะผมก็สงสัยครับแต่ว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งบอกว่ามันมี ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านเดียวแล้วก็เป็นร้านที่อร่อยด้วยมีร้านเดียวด้วยแล้วก็เขาจะมีสูตรของเขาก็จะมีจังโก้ซึ่งเป็นทีเด็ดของคนเชียงคานโอ้เปิดมากี่ปีแล้วพี่เนี่ย
อันนี้ปีสดครับ 21 ปีครับ
โอ้ก้อยใส่ครกเปิดมา21
ครับ
ปีพี่โอเล่เชียงคานทำให้เราต้องเดินทางมาถึงที่นี่เลย อันนี้ก้อยเนาะ
ครับนี่แหละที่เห็ดให้เหนียวครับ
เครื่องมันเฮ็ดเหนียวนี่ฮะนี่ฮะก้อยเหนียวครับพี่น้องครับ นี่คือลาบเหนียวที่ว่าลาบตำอะครับพี่น้องร่องมานี่ร่อง โอ้โอ้โอ้
บ่แม่นบักทั่ว
วันนี้ครับสะแตกแดกตับเดินทางมาที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับทำไมต้องมาถึงที่ครับ ปกติเนี่ย อาหารอีสานเนี่ยลาบก้อยทางภาคอีสานเนี่ยทุกจังหวัดก็จะเป็นที่นิยมกันแล้วกินนงกินเนื้อแต่ที่นี่ครับเขาว่ากันว่าคนเชียงคานเขาไม่กินลาบไม่กินก้อยแล้วก็ไม่นิยมกินเนื้อเลยผมก็มองว่า คนเชียงคานเนี่ยมันติดต่อระหว่างคนลาวแล้วก็ คอนไปทางเหนือของจีนบ่ ทางพุ่นเนี่ยเนาะ ของละเหนือของลาวเนาะ เอาบอกว่าไผเนี่ย ฮะ
สวัสดีแกว่าคนเมืองเลยแต่เนาะ
ฮะ
โดนพอกันเตือนนะว่าคนเมืองเลย
คนเมืองเลย
คนเมืองเลยเมื่อเช้านี่ไปตลาดซื้อผักกาดนั่งไว้มาใส่แกงเขียด
เออ
<laughs> โอ้ยต้มมาใส่กันเป็นแต่ขี้เดียดมาแกงเขียดใส่ผักกาดแม่
เฮ้ย
กินบ่ได้แม่ได้เททิมก็กินแต่หมูบ่มีเนื้อบ่มีก้อยบ่มีหยังก้อยบ่ก้อยใส่หม้อได้ก้อยใส่โคกพุ่นน่ะ
เป็นยัง เออ แม่น
ตำถาดก็บ่ตำ
<laughs>
เดี๋ยว
กูว่าแม่น
มันคือออกมอนนะ
<laughs> ไม่
ยายบ่ได้มาคนเดียวเด้บ่แม่น
ได้มาคนเดียว
แค่โจ้คนเดียว
มึงมากับไผ่
บ่แม่นแค่โจ้คนเดียว
ไผ่
โจโก้พูดแล้ว
โจโก้
โจโก้พูดแล้วครับผม
โอ้จะมาถมเอ้ย
โอ้ยยี่ลีนั่นแล้วคุณบ่
อีเหลียใจโจโก้มา
โจโก้มาพูดแล้ว
แม่นยัง
สวัสดีครับ
โอ
เอาว่าเป็นคน้เมืองเลยนะ
ย เป็นคนที่ไหนโอ้ยที่ไหน
โอ้ เจ้าคนสุพรรณเนี่ย
ฮะเป็นคนเลยต้องพูดยังไง
คนสุพรรณ
เป็นคนทุกที่ครับ
เป็นคนทุกที่พี่โก้พี่โจโจโก้มารวมกัน
สวัสดีครับ
มันเป็นร้านที่แซ่บผมถึงขนาดต้องโทรชวนด่วนเลยพี่โก้มาซอยผมพิสูจน์แน่ว่า ตำก้อยมันเป็นยังไงบนใจก้อย
ใช่
บนใจเรียกว่าลาบก้อยเนี่ยบนใส่ครกในการเฮ็ด
จ้า
ใส่ครก ลาบใส่ครกเนี่ยบ่เคยเห็นอยากลองอยากสิลองคือกัน
แบบเหนียวๆเลย อยากลองเนาะ
แม่น
อยู่นี่วันนี้แปลกๆตัวแต่ว่าทอดไข่กับว่าทอดใส่กระทะดิ
ได้ไหม
ทอดใส่
อย่ามาทอดใส่ครกนะ
ทอดใส่หม้อนึ่งปุ่นนะ
ทอดใส่หม้อนึ่ง
เคยกินมาทอดไข่ใส่ ทอดไข่ใส่ ทอดไข่ใส่หม้อนึ่งมาซักผ้าบ่ได้ใส่กะละมังเด้ ซักผ้าบ่ได้ใส่กะละมังเด้ซักผ้า
ใส่ยัง
ใส่อ่างแล้วใส่น้ำใส่แฟบ กูเนี่ย
โอ้มือนี่เป็นน้ำมันใส่บอมันมาแล้ว รถเป็นแล้วมันมาสตาร์ทแล้วมันมา
ก็มาจากไหน สตาร์ทแล้วซ่องแก้วปุ่นนะ พ่อคนเลยไปใส่ไปเลยว่าซั่น
เออ
ค่อยก็ขี่รถออกนำหน้าเพิ่นแล่นนำก้นมาซั่นว่า
เอาเคยบางสัน
เอาเพิ่นว่าไปใส่ไปเลยเนาะก็นึกว่าเพิ่นให้เฮาไปแล้วเฮาก็มาจอดรับเพิ่นแหม
ก็เลยไปเลย
เพิ่น ได้แล่นนำก้นนะ ไปใส่น้องไปเลย
กินก้อยลาบเมืองเลยซึ่งเขาบอกว่าคนเลยบ่มักกินเนื้อ
เขากินแต่หมู
กินแต่หมูกับปลาแต่นี่คือหนึ่งเดียว ในแบบ ในเมืองเลยอ่ะในเชียงคานเนี่ยเขาบอกงี้แล้วก็เผลอๆในจังหวัดเลยก็ไม่ค่อยมี
ส่วนมากคนที่กินเนื้อกินงัวนี่สิเป็นคนลาวใต้ทั้งคนทั้งได้เป็นเคยเป็น
อ๋อเป็นคนลาวใต้ที่จะกินเนื้อกินไข่แต่ทางเหนือเขาจะไม่ค่อยกินเนื้อ
ไม่เคยกินกินแต่หมู
รู้ไหมผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ ผมก็ไม่เคยหูมาก่อนนี่พี่น้องทำให้เราเดินทางมาที่จังหวัดเลยอำเภอเชียงคานไปบุกกันเลย
จ้ะฮะเป็นคนเลยปะ
มาแมนคนเลย
ถึงว่าหน้าตาประมาณคนเลยถึงว่าหน้าตาประมาณคนเลย
มันว่าเขาเป็นหมานี่ ใช้เบาย้ายเบาเบา เบาก็อายคนนู้น
คนบ้านใด คนเชียงคานนี่บอกโอ้
มันเว้าได้สำเนียงป่ะ
ก็ได้สำเนียงครับคนแล้วยายเคยมีผัวคนนี้ห้าคนกูนะ
บ้า ซิมเลยบ่ โอ้ยอยากให้เราซิมเนี่ยอยากให้เราซิมเนี่ย โอ้ยซิมเลยเบิร์ดเลยเนี่ย
คือว่าลูกต้นให้เพื่อนชิม
โอ้ยว่าได้ว่าได้
อันนี้ก็ทั่ว
ขอบคุณหลายๆเด้อ ร้านแกจะมีโรงสีเก่าๆอยู่ตรงนี้
อันนี้เขาเอิ้นโรงสีเข้า
สีเข้าตรงไหน
สีเข้าสีเข้าเอานำนี่
หาว่าเอาไปยังไหน
เขาเอามาให้หมูให้งัวไหม
ลำ
เอาลำ
เขาบอกว่าสีเข้านี่เอาเขานำเข้ามาในโรงสีนี่คอยดูต้นผู้เฒ่าก็เลยสีผู้เฒ่าก่อนนะ
มึงสีผู้เฒ่า
คนก็ดีใจหัวเติ้งหัวเตินนะคุณว่าสิเผาไปจังหันแต่เช้านี่เลยสีแล้วก่อน
โอ้เทปนี้ทำไมมันเฉิดฉายจังวะเนี่ย มาโต๊ะนี้โต๊ะนี้
คุณนี่
ครับ
หลวงพ่อนมัสการ
เดินก่อน
อันไหนอร่อยสุดพี่
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้เลยนี่เลย
ลาบใส่โค้กครับ
ลาบใส่โค้กขอชิมมาครับหน่อย ขอชิมหน่อยขอชิมไหมนะครับ
ครับผมครับ เอาชิมนะครับ
ชิมครับ
โอ้ย โอ้เสียงกำดังก๊อก เด็ดบ่
ดูเราข้าวเหนียวไหมเหนียว
เจ้าสิแต่คำใหญ่ปานนี้เจ้าว่าอย่าใส่ซอนเด้อฮะนะ ใส่พัวรส
ชิมไหมเนี่ย
ขออนุญาตได้ครับเด้อ
ที่สงใส่ไรโพ
ส่งใส่ส่งใส่
โอ้ เอาไว้ของเพิ่นซะอย่าให้เพิ่นชิมโดน
ชิมเลยครับ
ได้ปะ
ส่งใส่
ใส่
ส่งใส่ โอ้ นัว
มาชิม มาชิม
เมนูไหม
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บอีวี่
แซ่บ
ครับ
แซ่บแซ่บกันไปล้างมือ
แซ่บแซ่บ
ม้วนม้วนเลยเรื่อง
ไม่แซ่บรสชาติดีนะนะ
เด็ดแล้วพี่น้อง
โอ้พี่
แซ่บแซ่บ
อันนี้ชิม
อันนี้แบบตำเป็นปะ
ตำ
แบบตำโอ้กำลังได้พอแซ่บ
แซ่บอยู่
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อันนี้โต๊ะของพี่ชายนะครับรู้จักกันเดี๋ยว ไปดูในครัวไหม
มาเบิ่ง
ย่างขึ้นบันไดลงบันไดซื่อซื่อก็เมื่อยหลาย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มีแต่เมื่อย กินหยังก็แน่นเบิด กินน้อยน้อยก็แน่น จุกเสียบขึ้นมา เลยไปหาหมอ หมอว่าไขมันพอกตับ จ้ะ ไขมันในเลือดสูง เห็นเขาว่าตัวนี้ดีก็เลยซื้อมากิน ก็เลยลองกินไปเดือนกว่าๆนี่ล่ะ เลยไปหาหมออีกเทื่อหนึ่ง หมอบอกว่าไขมันลดลง เมื่อยก็บ่เมื่อย เฮ็ดเวียกได้ดีขึ้น ก็เลยกินมาเรื่อยๆก็บ่ค่อยเมื่อยแล้ว กินต่อไปตัวมันดีแหม เป็นสมุนไพร ผู้ใดมีอาการเมื่อยค่าตับสูงก็ลองเบิ่งเด้อ เอามากินสิดีขึ้น
ไอ้มาบุกในครัวเราเด้อ โอ้ครับสวัสดีครับโอเล่ลาบก้อยครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้พี่โอเล่แล้วครับ
ครับผม
นี่ครับลาบก้อยหนึ่งเดียวในพูดได้ว่าอำเภอเชียงคานเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
จังหวัดเลยบ่ได้บ่
ได้ครับมาจังหวัดเลยครับเว้าเลยภาษาเลย
หมายถึงว่าคนในเลยดิมีร้านลาบร้านก้อยเยอะไหม
ก็มีครับแต่ว่าที่ว่าใส่ครกมันจะมีบ่กี่ร้าน
ที่บอกว่าไซโคกมีก็บอกน่าจะเป็นร้านเดียวมั้งไซโคก
ร้านเดียวครับส่วนมาก
ร้านเดียวเลยนะ
ครับ
โอเล่ลาบก้อย
โอ้แซ่บอีหลี
ผู้ชมดูนี่
ลาบเหนียว อันนี้ก้อยครับอันนี้ก้อยครับ
เนี่ย ก้อยไซโคก โอ้เปิดมากี่ปีแล้วพี่เนี่ย
อันนี้บีสดครับ ประมาณ21ปีครับ
โอ้ย
21ปีแล้วครับ
21 ปี
ก้อยในคกครับก้อยใส่คกเปิดมา21ปีพี่โอเล่เชียงคานทำให้เราต้องเดินทางมาถึงที่นี่เลย
ครับ ครับ ตั้งแต่ปี47ครับ
เปิดตั้งแต่47
ครับ
มันมาได้ยังไงพี่เล็กทำไมต้องก้อยใส่คกมันไอเดียมันยังไง
คือก็ตอนแรกก็ไปเห็นเฮ็ดแล้ว มันแบบว่าบ่ เล่าใจ
บ่เราใจ
ก็เลยเอาครกมันก็เลยสนุกคนนี้ครับ ถ้าเอาหม้อมันก็ต้องไปจับดามก็ต้องนั่นเองนะทีนะก็เลยสู้
อ๋อ
อืม
ครกไปได้ครับ
มันไม่ต่ำบ่ไม่ต่ำบ่
อ๋อ เพราะว่าโคกมันบ่มีด้ามเนาะมันเลยบ่ต้องจับเออ
ครับ ครับครับทีนั้น
โอ
ถ้าใส่หม้อ้มันได้จับด้ามเด้
ก็คือเขาเฮ็ดลุ่มครับ
เออดีไอเดียดีเนาะ
เจาะเป็นลุ่มไว้ครับ ครับ ก็เลยเฮ็ดโคกดีกว่าเฮ็ดนี้บ่คือบ้านเพิ่น เฮ็ดบ่ซ้ำเพิ่นครับ
ก้อยใส่ครกพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูสูตร ตำก้อยเบิ้ง แบบก้อยเหนียวเนาะ
อัน นี้ก้อยครับ
นี่ก้อยธรรมดา
เดี๋ยวลาบนี่ก็เป็นก้อนอีกแบบหนึ่งครับ
ใกล้ๆโชค
เออ
ดาบนี่เพิ่นสิต่ำเนาะ
อันนี้ก้อยเนาะ
ครับครับ
เอาไปลาบเหนียวนะมันนะครับบัดนี้
ครับผม
ก้อยจะเป็นแบบนี้
ครับก้อยจะเป็นแบบนี้ครับ
ขอชิมข้าวเคียงเลยนะครับพี่น้องครับ
ได้ครับ อันนี้แบบ
อ่า
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ได้ไหม คือที่จังนุ่มโก้ไปกินมือว่านนี่บ่
คนละอย่างครับ
คนละอย่างเลย
คนละอย่างครับ
คนละอย่างคนละอย่าง
สองคำ ใส่ครก
ครับ
โอเคโอเคบ่สั่งเด้อ ผมมีที่จานใส่ครก
สูตรลาบเหนียวนี่ก็คือ จะบ่ได้เลียนแบบให้มาครับที่มันเหนียวเนี่ย คือคิดค้นเองครับ
คิดค้นเอง สูตรคิดค้นเองนะครับผู้ชมครับ
โอ้ลาบเหนียวจะเป็นนี่แหละไอ้เป็นไส้เนี่ยนะครับ
เออนี่แหละดีเด็ดเลย
เอาเหรอ
ไส้สุด ไส้สุดที่จะอร่อยครับ
แต่มันสุกแล้ว
ครับแต่ส่วนมากลาบเหนียวทางเมืองเลยนี่เขาจะต้องเป็น เครื่องในสุกครับ
เครื่องในสุก
เครื่องในสุก
บ่คือทางใต้จะเป็น
เครื่องในดิบ
เครื่องในดิบ
ครับ
นะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นเนี่ยครับไส้สุดตัวนี้จะเป็นไส้สุดครับ
คือสุกแล้ว
ไส้สุดทำให้สุกก่อน
ครับ ครับต้องมาต้มให้มันสุกก่อนครับค่อยมาเฮ็ดครับ
คือใส่บ่มีหม่องไปนะ
ครับ
อ่า
อันนี้จะเป็นไอ้ไส้บกเฟืองครับ
อ๋อ ใส่บักเฟือง
ครับอันนี้ไส้บกเฟือง
ใส่บักยมน่ะ
ครับอันนี้ไส้สุดครับ
โอ้ย คนละอันคนละอัน
โอ้คนละอัน
ต้องบอกเลยว่าอันนี้หนึ่งเดียวน่าจะเป็นในไทยที่เป็นการคิดค้นสูตรนะครับพี่โอเล่คิดค้นสูตรพี่น้องครับ
ครับ
ก้อยตำละกะยังก็เมื่อกี้นี่ อันนี้ยังนี่
ลาบเหนียวนี่แหละไอ้เห็ดให้เหนียวครับ
เครื่องมันเฮ็ดเหนียวชกๆใกล้ๆอันนี้เขาปรุงไปวิเศษเลย
ครับ ครับปรุงเป็นพิเศษครับโดยที่
ขออนุญาต
ร้านอื่นบ่รู้ ที่เห็ดให้มันเหนียวก็คือตัวนี้บ่จำเป็นต้องใส่ครก
ชิมมึง นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย ผมมีรสชาติ
บ่มีครับแต่ว่ามันสามารถเฮ็ดให้ลาบนี่เป็นก้อนได้
คล้ายๆข้าวคั่วแบบ
ครับ แต่ก็มีปรุงอยู่น้อยนึง
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่ว
ครับ
เฮ็ดให้มันเหนียว
ครับ
แม่นครับ
เอ้ย นี่แหละครับ
โดยเฉพาะร้านอื่นบ่รู้
ร้านอื่นไม่มีนะครับลาบเหนียวแบบนี้มันเหนียวพอตัวนี้
ครับผมก็เลยคิดค้นอยู่ คิดค้นเองครับครับบ่จำเป็นต้องไปเลียนแบบให้ครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ตัวนี้เนาะอันนี้คือนะครับสูตรพิเศษเลยนะครับเอาไอ้ลองเบิ่ง
ครับ แต่ส่วนว่าลาบเหนียวมึงเลยส่วนมากร้านอื่นเขาจะเผาบักเขือครับ แต่นี่ผมจะบ่เผาเขือ
บ่เผาบะเขือโอ้ลาบเหนียวใส่บะเขือบ่
ส่วนมากมึงเลยเพิ่นจะเผาเขือ
อ๋อ
แต่ว่าบักเขือแล้วส่วนมากถ้ามันนานไปมันจะส้มมันจะบูด
อ๋อ
อืม
ครับถ้าใส่บักเขือเนี่ยจะบูดครับ
อันนี้ก็สูตรของไอ้เนาะบ่ต้องบอกว่าเป็นหยังก็ได้
ครับ ครับครับ
บอกได้แต่ปรุงไม่ได้อยู่แล้วถ้าบอก
ครับ
น่าจะเป็นเข่าเป็นมั้นี่
ครับ
เอาลองเบิ่ง
ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วคนไปเนี่ยมันก็เหนียวไปนะครับ
อ๋อมันมาจากตรงนี้
ครับ คือร้านอื่น
แล้วก็ปรุงธรรมดาป่ะเนี่ย
เขาบ่รู้ครับ ก็ แจกจานเขาก็ใส่ น้ำปลาตามจานครับ อันนี้ก็เป็นบีสดครับที่เอานึ่งครับ
นี่ฮะนี่ฮะก้อยเหนียวครับพี่น้องครับ
บ่เผ็ดเนาะครับเนาะ
ก้อยเหนียว
ก็คนเนี่ยมันก็เหนียวเองครับวันเนี้ย
อ๋อ
ก้อยมันจะบ่เหนียวครับบ่เกิดลาบเหนียวครับ
ครับ เอาตำก้อยครับพี่น้องโอ้โห นี่คือการก้อยแต่ใช้ในการตำนะครับไม่มีน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกโอ้โหนี่คือตำก้อยไม่ใช่ตำส้มตำนะครับ เออเนาะแปลกดีเนาะ
ครับ
สูตรของพี่โอเล่เองนะครับความเหนียวหนึดนั่นนะ
มันก็จะเอาหอม
ไอ้บ่ใส่ผักหอมมันบ่
ใส่ครับใส่ครับ
ใส่ที่หลังบ่
ครับใส่ทีหลังครับ
เอาเหรอ
ถ้าบ่ซั่นมันก็อีคนใส่แบบไอ้
มันจะมุน
ครับ
มันดี
จานละครก
อ๋อ
อ๋อเฮ็ดไว้ละ
อ๋อแล้วก็
อันนี้คืออย่างนี้
ทีหลังก็มาคน
คนทีละจาน
คนทีละจานครับมัน
เฮ็ดทีละจานอีกครั้งหนึ่งก็จะออกอ๋
ทีละจาน
ครับ
อข้าวคั่วมาใส่ตอนนี้
ครับถ้าบ่ซั่นมันอีบ่เป็นก้อนครับ
อ๋อถ้าจะเสิร์ฟนะครับค่อยมาปรุงอีกทีนึง
ครับ ครับ
ผักหอมข้าวคั่วใส่เพิ่ม
ครับผม
อ๋อ
นี่ครับมันนี้เป็นก้อนไหมนะครับ
พี่โอเล่คิดเอง
คิดค้นเองครับลาบเหนียว
เฮ้ย
ชิมดูครับ
ขออนุญาตด้วย
สูตรนี้มีอยู่ร้านเดียวครับ
ไปชิมก่อน
<laughs> บ่เผ็ดครับ แต่ถ้าเป็นลาบร้านอื่นมันจะเป็นลาบแห้งมันจะบ่เป็นก้อนบ่เหนียวครับ
นะได้อยู่เลยเนาะ
ได้ครับ
ผมสั่งนะพี่นะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มาเชียงคานก็ต้องคือจังโก้
ครับผัดจังโก้
ผัดจังโก้
ครับ
จังโก้จังโก้ เป็นภาษาเอียงครับไอจังโก้นี่
ผัดจังโก้ก็คือ
จังโก้
ผัดให้มันดูกวนๆหน่อยนึง
บ่
ซื้อมันจะได้กวนๆครับ
อันนี้ก็จะมีอะไรบ้าง30 กีบเข้าไปเครื่องในมี
อันนี้คะน้าครับ คะน้า
คะน้า
อันนี้หัวใจครับ
หัวใจแล้วก็ตับ
อันนี้ตับครับ
มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมอีหลีในการกินเนี่ยเพิ่นบ่กินลาบก้อยแต่เพิ่นกินแบบซุปถ้ากินเนื้อก็ต้องกินแบบสุกซึ่งว่าเป็นต้นกำเนิดของชาวจังหวัดเลยเชียงคานเลยนี่แหละครับถือเป็นแหล่งกำเนิดเลย
ครับ ครับผม
อันนี้คืออะไรพี่กระเทียม
อันนี้กระเทียม หอมแดงครับ
คนอีสานนี่บ่ค่อยกินผัดกินทอดเนาะ ขนาดทอดไข่ยังบ่ใส่น้ำมันเนาะ
ครับ
เนี่ยนั่งตามตามเอาเนื้อตามเอาเนื้อปื๊ดแล้วก็
คั่วใส่เลยครับ แล้วคั่วครับ คั่วให้มันหอมน้อยหนึ่งครับ ใบมะกรูดครับ
อ๋อ
มะกรูด
ครับ
เอามันคือบ้านเฮาใบมะกรูด
บ่แล้วเนาะขูด
อันนี้คือน้ำซุป
เพี้ยครับน้ำเพี้ย
น้ำเพี้ย
มันจะได้หอมน้ำเพี้ยครับ
ไข่อูเพียบ่แต่ว่าใส่น้ำมัน
คล้ายๆครับแต่ว่าอันนี้จะเจียวครับ
ผัด
อูเพียแต่ว่าเอามาผัด
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกึ่งที่คนไทย
กึ่งครับ แต่ถ้าเป็นอู้จะมีตะไคร้มีพริก ที่ลืมมาได้ก็คือตัวนี้ครับคือท้าย
อันนี้ใบอะไรเนี่ย
โหระพาครับ
อ๋อใส่โหระพาเหรอ
แล้วมันจะหอม
อันเดียวกันกับกระเทียมนี่แหละ
<laughs> เรียบร้อยครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่น้องครับผัดจังโก้ครับครั้งแรกแล้วก็ก้อยคก
เรียบร้อย
ตำก้อยตำก้อยตำคกโอ้ยเออก้อยคกอ่ะไปกินกัน
ก้อยตำ จ้ะ
มาปุ๊บก็จะมีผักอย่างนี้ครับพี่น้องครับโอเล่ลาบก้อยเชียงคานเนี่ยมักอย่างแน่นี่ใบบักตูม ผักทั้งนี้อันนี้ ใบข้าวใบยัง
ไปเข้าต่อ
ข้าวตองข้าวตอง
ข้าวตอง ขยาแล้วก็อันนี้คือ ดอกลิ้นฟ้า
ดอกลิ้นฟ้าหรือ
ดอกลิ้นฟ้ามาให้มาแม่เอามาเลยครับ ข้าวเหนียวน้ำ
อันนี้
อันนี้คือก้อยเห็นบ่เนี่ย
ก้อยก้อยก้อย
เมื่อกี้ลาบเหนียวอันนี้นะโอเคโอเค
อันนี้ลาบลาบลาบ ลาบโคกลาบตามลาบโคก
อันนี้คือจังโก้ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ คล้ายๆกับอูเพียแต่ว่า
ใส่น้ำมันด่วนมีการเจียวกัน
นี่คือลาบเหนียว
ลาบเหนียว
ที่ว่าลาบตำอะครับพี่น้องก้อยตำก้อยอันนี้คือก้อยตำนะพี่น้องครับ เนาะ
เหนียวคือระบายดีได้ปึงนี่
ขอลองจังโก้กัน เป็นยังไง มันเหมือนผัด แต่มันมีความขมของมันคล้ายๆอูเพียแหละแต่ว่าเพราะมันมีกระเทียมน้ำมันเข้ามามันก็หอม
จากหูคำว่าจังโก้ต้องให้เพื่อนนี่ชิม
อ๋อโจโก้ ชิมมันจังบ่
นี่มาเลย เดี๋ยว
จังบ่บัง
ไงได้นะ
ครับ
มันละมุนเนาะมันนัวเนาะ
มาครับ
อันนี้คือเรามากินถึงที่เลยนะครับแต่ว่าจังโก้เนี่ย
มันบ่เหนียว กำลังดี ลองลำเหนียว
ลองมานี่
ลอง
โอ้โอ้โอ้
บ่แม่นบักทั่ว
ดังปอกเลยนะ
แซ่บ ลาบเหนียวจะมีความแซ่บ
กันปักพริกวังหันนี่โอ้ยบ่ธรรมดาดังเป็นจะพ่นเลยวังหัน
ยัง
ดังยังไง
ดังก๊อบดังก๊อบ
อันนี้เด็ด
ก๊อบเป็นกระบวน นี่ฮะมันจะเหนียวติดสีเลยน้ำเข่าเหมือนลาบเหนือเลยนี่ มันจะมีเครื่องในสุกมันทำให้มันหนึบ เห็นไหม
ครับ ผมกำลังเคยกินนี่แหละกำลังเคยกินเลยแรกๆ มันเป็นจังแซ่บครับมันเป็นจังแซ่บ
โอ้ โอ้ มันต้องเศร้าขนาดนั้นเลยบอกมันมีเรื่องอย่างนักหนาในชีวิตฮะ
นะ
ฮะ โจ
ก็ได้มีอย่างนี้ล่ะ
บ่ได้ว่ามึง
ว่าไป
บ่ต้องยังเลย โอ้ยยังกับคอยเบิ่งเด้อ
อันนี้ลาบหยังครับเนี่ย
อันนี้ก้อยครับ
มีก้อย ลองเบิ่งว่าลาบเหนียวมีก้อย แบบคือกันหมดนะ
โอ้ โจ
กินกับตัวนี้นี่สิเข้ากันเลย
อ่า
กินโล่งโตพอดีเลย
อยากกินลาบเหนียวไหม
เอา ลาบเหนียวมาอีก ลาบเหนียวอีดีเลย ก็ต้องคุยยากเลย
ครับสบายครับ ลูกว่าไปโรงเรียนบ่ หรือว่าที่มันเศร้ามันไม่อย่างต้องให้เครียดกันนั้นนั่นเลยเหรอ
โอ้ยยายก็ธรรมดาเด้อซุมื้อก็เช้าก็ไปโรงเรียนปกติ
บ่แม่นมึง
ผู้ใดอีก
เออ
เรื่องหยัง
ถ้านี่เราที่นิยมของสุกเนาะอันนี้น้ำมันหอยผัดเครื่องใน
อืม
โอ้ นี่คือจังโก้แล้วครับ
จังโก้
เหนียวบ่
บ่เหนียวครับ
น้องบ่เหนียว
กำลังเดินมาทั่วประเทศกับมองนี้ครับ เด็ด เครื่องในผัดน้ำมันหอย
พวกทางนี้เขาจะนิยมแบบนี้เนาะ มันสุกก่อนเนาะ
ลองนั้นลอง ไปจักสองจานครับ
ฮะ
ไปจักสองจาน
สองจาน
ครับ
แม่มันกินไม่หาจานหน่อยไหม แม่ยังมาเบิ้ง นี่ไหม เรากินเนี่ยคุณหนาค่ำเลยไหม
บุรีบุรีแซ่บ แซ่บ
ยืนมึงแล้วกินแน่ พูดนะ โอ้ย
อันนี้อยู่บ้านมันคุยดิ
นั่นแหนง
บาย
เอิญใบเขาเลยเนี่ย
ทำห้าดูซี่มีไข่
เออเคยมีคนกินจังสี่บ่
บ่เคยมีให้กิน
เออ โอ้ย ครับฝากไว้นะครับคลิปนี้ครับนี่เลยครับ
โอ้ย
นี่ครับเจ อะไรอ่ะ
จะโฆษณาอะไรกันนักหนาก็รู้อยู่แล้วมันบำรุงตับโอ้ยเสียเวลาเขาดูคลิปหมด
เอาก็ของดีก็ต้องมาแนะนำดิ
ก็รู้อยู่ว่าของดีแต่ไม่ก็ต้องโฆษณาขนาดนั้นก็ได้
โฆษณาเนี่ยก็คือขายได้ก็เอามาเลี้ยงพวกเราทีมงานนี่แหละ
มันก็เข้าไป LP @lp22 แค่นั้นเอง
นี่แหละไลน์แอด LP22 สำหรับคนที่ดื่มนะครับดูแลตับบำรุงตับนะครับไปตรวจแล้วค่าตับสูงนะครับตับในเขาเรียกว่าไขมันในเลือดสูงไขมันในตับสูงนะครับนี่กินนะครับผู้ชมกินตอนดื่มก็ได้หรือว่าตื่นเช้ามากลัวแห้งกลัวปวดหัวตัวนี้ช่วยได้นะครับเจสมิน
ไม่
ไลน์แอด LP22 นะครับแค่นี้ไม่ได้เลยไงโฆษณาแค่นี้
มันเสียเวลาไปเข้าไปดูคลิปกันดีกว่านี่มันของดีอยู่แล้วใครก็รู้โธ่โฆษณาอยู่ได้
หม่อมถนัดแดกสวัสดีครับ
ดิบ
ไอ้หม่อมถนัดดิบลองชิมดู มันเหมือนของทางเหนือไหมโอ้โห
ไม่ยอมไม่ยอมแพ้
หัวย่อมเหมือนกันเว้ย โอ้ อ้าวเอาละคำแบบนี้
ระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานไปนี่
คำแบบนี้ องค์โคลง ดูกันเดี๋ยววะเอา พอเถอะ
ยืดแขนน้ำแล้วพี่โก้ยืดแขนน้ำแล้ว จิเบิดของเพิ่นเพิ่นว่า ปิดจอบเลยยันผู้อื่นแย่ง โอ้ย ปิดจอบ
โอ้ย
มันบ่แม่นซาลาเปาเด้หัวหน้า
ไปแค่สองจานมา
เอาอีกเหรอ โอ้ ไหวบ่
ไม่เคยกินอย่างนี้
เออไม่มีใครกินอย่างนี้นะแม่
กินกินอย่างนี้แม่บอก
เอามาโจ้ โอ้ย
ต้มเลยครับ
กินเลย เบิร์ดหนึ่งกับพ่อเด้อ
อันนี้ต้มได้สองแล้ว
พอแล้วต้มพอแล้วพอแล้วพอสิเอามาอีกเด้อบอกโจ้
ก็อันนี้แหละสองอันนี้
อำเภอเชียงคานมีร้านเนื้อที่อร่อยจริงๆโอเล่ลาบก้อยเอิญแล้วมาทำอยู่บ่ไอโอเล่
จ้า
ว่างยักน้อยบ่อันนี้คนแนะนำผมมานะครับอาจารย์พล
ครับ
อาจารย์พลนี่ก็อันนี้พี่โอเล่เนาะเจ้าของร้านอาจารย์พลนี่ คิดยังไงถึงแนะนำให้ผมมากินบินมาจากกรุงเทพเลยเพื่อมากินที่เชียงคานเนี่ย
คือผมมาลองกินแล้วว่าร้านนี้สุดยอดมากเลยเพราะว่าจริงๆคนเมืองเลยอย่างที่บอกเขาจะไม่กินเนื้อเลย แต่ว่าแกกล้าที่จะเปิด
เป็นอย่างทำไมคนเมืองเลยถึงไม่ชอบกินเนื้อ พี่
คือส่วนมากเขาก็จะกินแค่ เล็กๆน้อยๆไม่กินปริมาณเยอะครับ
กินพออิ่ม
ครับกินพออิ่มครับ
เอาแล้วที่อื่นก็กินพออิ่มนะแต่ว่าบางคนเขาก็
แต่ว่าทางอื่นเขาจะกินเยอะครับแต่ว่าทางนี้เขาจะ
เหรอเขาจะไม่กินแบบว่า
แค่
เกินไปไม่กินเยอะๆหลายๆจาน5
ครับ
จาน10จาน 20 จานจะไม่กินอย่างนั้น
ครับ ครับส่วนมากก็
กินอย่างนั้นมันน่าเกลียดไง
มันจะไม่ค่อยมีเพื่อนชวนไปไหนมาไหนแล้วก็งานตกงานแต่งงานบวชจะไม่ค่อยมีใครชวนไปไหนคนอย่างนี้
ครับ
เพื่อนเพื่อนมาหาหน่อยเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเขาจะไม่พูดคำนี้เลยถ้ากินอย่างนั้นน่ะมันไม่สมควรไง
ครับ
แต่ไม่บอกเป็นใครนะ
ไม่บอกเราก็ไม่
ครับ
ไม่บอกเราก็ไม่บอกจริงๆ
บอก
เขากินกันแบบนี้แบบชาวบ้านพื้นบ้านอะไรเงี้ย
จ้า
กินแบบนี้
เลย คิด เมนูขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะครับ
คิดสูตรขึ้นมาเอง
จ้า
โดยเฉพาะสูตรลาบเหนียวครับ
โอเล่ลาบก้อยถนนเชียงคานเอ้ยแถวอำเภอเชียงคานนี่แหละ
ครับพิกัดก็คือ บ้านนาบอนครับหมู่ 12 ตำบลนาเต้าอำเภอเชียงคานครับจังหวัดเลยครับ อยู่พิกัดก็คืออยู่หลังเซเว่นครับ
นะหลังเซเว่น
พิกัดง่ายๆครับหลังเซเว่นหาง่าย
หรือโทรมาได้
ครับ
หลังโรงสี
ครับหลังโรงสีครับเบอร์โทรก็
ครับ
0626395916 ครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์พลนะอาจารย์พลอยู่ที่เชียงคานนี่แหละ
ครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์พลครับวันนี้
อาจารย์พลนี่ก็เป็นเศรษฐีซึ่งทำธุรกิจมากี่ปีแล้วนะครับ
15 ปี
ทำธุรกิจมา15 ปีเป็นธุรกิจอะไรครับ
ขายยาปลูกผมครับ
ขายยาปลูกผมนี่ก็ชื่อว่ายี่ห้อดีคาวนะครับอาจารย์พลทำธุรกิจใช้ดีไหมครับ
ดีข้าว ใช้ดีครับเพราะว่าทดลอง
ผมดกดำ
ผมดอกดำผลิตภัณฑ์ใช้เองครับ
ใช้เองด้วยพิสูจน์ได้จากที่ตัวเอง
พิสูจน์ได้จากที่ตัวเองใช้มาตลอด
15 ปีแล้ว
15 ปีครับ
ขอดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้
นี่ ยายเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
เหรอ
นี่จริงๆดีคราวเดียวนี่ไม่เห็นเหรอ
โอ้ โอ้ย
เฮ้ย
อีหยังนี่ เบิด
ไม่พูดไม่จาสัตว์อย่างเดียวเลยเจ้า
แล้วกูเบิดแล้ว เบิดจนได้พี่น้องครับนี่ โอ้ยฝากแน่ฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ครับก็ ฝากร้านลาบของเล่บ้านนาบอนเด้อครับบางแค่ไปให้มาก็มาแวะกินลาบอยู่อำเภอเชียงคานนี่เด้อครับบ้านนาบอนนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อันนี้ยังเนี่ย
อันนี้ต้มอึ่งเปาะครับ
หืม
ต้มอึ่งเปาะ
โอ้มานั่งน้ำกันก่อนครับ
ครับครับ
ต้มอึ่งปอวันดิ
ต้มอึ่งเปาะ
โอ้มันคืออึ่งเนาะ
ครับมันคืออึ่งครับ
แต่ว่ามันบ่มีขาแต่ว่ามันแซ่บเด้
ครับครับ
อืม
มีอยู่หม้องเดียวในจังหวัดเลยครับ
อืม
ร้านนี้จะบ่มีครับอยู่หม้องนี้หม้องเดียว อยู่ในเชียงคานก็บ่มีครับ